อ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้เนาะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ บอกเลยว่าจริงๆวันนี้เหมือนเหมือนแบบเขาเรียกว่าทำให้เรา โล่งอกหลายๆเรื่อง คือเราแบบ กดดันมาตลอดเวลา เพราะว่าเราอยากทำชิ้นงานออกมาให้ดีที่สุด แล้วพอวันนี้มันเกิดขึ้นเรารู้สึกว่าเหมือนแบบ part หนึ่งที่เราอยากปล่อยออกไปแล้วก็รู้สึกโล่งใจ แล้วก็รู้สึกแบบ อ๋อชอบผลงานตัวเองมากๆครับ
เป็นไงกับกระแสกับกับกระแสตอบรับที่แบบเราปล่อยตัวอย่างไปแล้วแฟนๆก็แบบโอ้โห
ก็
จริงๆ กระแสตอบรับค่อนข้างจะดีตั้งแต่ pilot แล้วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะฮะที่ส่งกำลังใจมาให้ถึงจะไม่ได้มาก็ก็ส่งกำลังใจมาล้นหลามนะฮะ
ใช่ครับวันนี้บอกเลยว่าแม่ผมมาดูด้วย แม่บอกว่าแซ่บมาก
เออ
ถ้าแม่ยืนยันว่าแซ่บมากแล้วแสดงว่าแซ่บจริงครับ
เออ
ถามถามแม่ว่าตกใจไหมฮะ เห็น เอ็น ซี แม่บอกว่าเฉยๆ
ใจไหม
ดูมาเยอะละ
อ่า แสดงแม่ก็เป็นสาววาย
แม่เป็นสาววาย
เออ
แล้วเราสองคนหลังจากได้ดูใน teaser เป็นยังไงบ้าง
อืมก็เป็นการดูครั้งแรกของเราเหมือนกันฮะก็ตกใจ่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาด้านไหนของเราออกมา
ใช
ไม่รู้ว่าหน้าตาของเราจะเป็นยังไง จะมีฉากไหนบ้างอะไรเป็นยังไงฮะก็พอมาเห็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วก็ตกใจว่าอุ๊ยมีฉากนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ก็จริง ๆก็มีความสุขนะ เพราะว่าทุกคนอ่าได้เห็นผลงานของเราแล้วก็ได้เสพผลงานของเราก็มีความสุขไปกับงานของเราอะไรเงี้ยก็ก็ก็มีความสุขดีฮะ
อยากรู้ถึงฉากของแต่ละคนที่แบบรู้สึกว่าเออมันเล่นยากหรือว่าประทับใจมีไหมเออ
จริงๆด้วยความที่เรื่องนี้อะครับมันมันเอ่อค่อนข้างเป็นซีรีส์ที่มีความเป็นชีวิตมนุษย์สูง แบบตัวละคร ผิดรู้เขาเรียกว่าตัวละครไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนดี ตัวละครเกิดมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เล่นเป็นมนุษย์มันมันค่อนข้างยากเพราะว่าทุกอย่างเขาอยากให้เรียว อย่างทีมงานหรือโค้ช acting เองก็คือแบบเขาเรียกว่าทำงานหนักมากเพื่อที่แบบเฮ้ยถ้าตัวละครโดนโดนกระทำแบบนี้เขาจะ express ยังไงเขาจะมีวิธีการตอบกลับยังไง เราก็แบบทำการบ้านกันหนักมาก ซึ่งก็ ก็ต้องขอบคุณมอสด้วยที่แบบช่วยกันออกความคิดเห็นแล้วก็เวิร์กช็อปแล้วก็ทำมาร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
มอสล่ะคะเราเป็นเด็กใหม่ ใหม่ด้วย พี่แบงค์ได้ช่วยไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
จริงๆ ตั้งแต่ pilot ออกไปเนี่ยก็ประมาณ หกเจ็ด เดือน หก เดือนฮะ เราได้ฝึกฝนประมาณ หก เดือน เราทำทุกอย่างพี่แบงค์เป็นคนที่พาผมไปทำทุกอย่างเลย ตั้งแต่แสดงตั้งแต่ รู้ต้องมาต้องเดินยังไง ต้องยืนยังไง ต้องพูดยังไง ต้อง ร้องไห้ยังไง ทุกอย่างคือเริ่มต้นนับศูนย์ใหม่หมด ซึ่งพี่แบงค์เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้ผมกล้าทำดีกว่า จริงๆ ทุกคนไม่มีพื้นฐานฮะ ทุกคน normal อยู่แค่ว่าเราเราจะกล้าทำหรือเปล่าพี่แบงค์เป็นคนให้ที่ดึงผมออกมาจาก safe zone แล้วก็ จริงๆพอทำไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้ยากเลยเพราะว่ายังไงเรามีคนที่เก่งๆอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยฮะรู้สึกทำงานได้ง่ายมากขึ้นจริงๆผม
อวยเกินไป
ผมอาจจะมีความรู้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นพี่แบงค์มาเติมเต็มกันใช่ฮะก็ก็ก็ดีครับ
อย่างอย่างเมื่อกี้ในงานแถลงข่าวเนาะตัวเราเองบอกว่าเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ที่ได้มาที่ได้มามา
เออยังไง
คือ
ทำไมทำไมเราถึงใช้คำนี้
คือ ผมผมอ่ะเหมือนพอได้รู้รู้ว่าจะได้มาเล่นวายใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ
เออ
partner ของเราคนที่จะมาเป็นคู่ของเราเพราะฉะนั้นถ้าคู่ของเรามี passion หรือว่ามีไฟเท่ากับเราโปรเจกต์มันจะแบบยิ่งแบบพุ่งทะยานแล้วก็แบบจะทำผลงานออกมาได้แบบสุดพลังแล้วพอผมเจอมอสแล้วได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดกันได้เปิดใจกันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามอสแบบมีไฟแล้วก็รู้สึกว่ามอสมีเป้าหมายเดียวกับเราเราก็รู้สึกว่า แบบเขา เขา ทำให้ผมรู้สึกว่า ผม ขาดเขาไม่ได้
เออ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเออการการที่แบบการที่การที่มีเขาอยู่อ่ะมันเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ
ครับใช่
เออ
พูดเวอร์มากนะ
เออเออ
เรื่องจริง
เออมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมเออเพราะเขาบอกว่าเราเป็นรางวัลที่หนึ่งแล้วเขาเป็นอะไรเปรียบกับเราดีกว่าเออ
จริงๆ ผมเคยพูดไปแล้วนะฮะว่า ซีรีส์เรื่องนี้ผมตั้งใจ ยกให้เขาฮะความ passion ของผมคือไม่มีอะไรเลย passion ของผมคือพี่แบงค์ เพราะผมบอกก่อนเลยก่อนเลยว่าผมเป็นนักแสดงใหม่ผมไม่ได้รู้ว่าผมต้องเข้าวงการเพราะอะไร ผมไม่รู้ว่า ดังแล้ว ต้องทำอะไร ผมก็เลยยก passion เนี้ยให้พี่แบงค์ผมจะทำทุกอย่าง กับเขา ผมจะมีเขาตลอดไปแล้วก็ทุกอย่างผมจะยกให้เขาเพราะว่า เพราะว่าที่ทำให้ผมมีไฟในการแสดงน่ะเพราะว่าเพราะว่าเขาเลย ใช่อนาคตไม่แน่
เอ้า
<laughs> ไม่แน่หมายถึงว่าอาจจะดีขึ้นกว่านี้
อ่ะคราวนี้มาฝากใน part ฝากฝาก
เอ็น ซี ใช่ไหมครับ
ผมว่าแค่ดูตัวอย่างก็คือก็คือแซ่บมาก แซ่บยิ่งใหญ่มาก มันเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเรื่องนี้
คือ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องถ้าพูดถึงเรื่องความยากของ เอ็น ซี นะครับจริงๆไม่ค่อยยากเนาะ ไม่เพราะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเราเราสองคนแบบค่อนข้างสนิทกันมากเรา
จริงๆจริงๆไม่ยากฮะ
อ่า
เราทำรายการด้วยกันชื่อว่ามองเบี้ยวนะครับ
อ่าโอเค
ขายของ
ได้
ก็พอเราทำรายการด้วยกันปุ๊บพอเวลาเราแบบไปเที่ยวด้วยกันมันมันได้เหมือนแบบ ได้แก้ไขสถานการณ์ที่แบบผิดพลาดหรือว่าได้เจออะไรอะไรด้วยกันแล้วพอมันได้เห็นมุมมองของเขาเขาได้เห็นมุมมองของผมอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราสนิทกันมากพอไปถึงฉากแบบ เอ็น ซี ในเรื่องครับด้วยความที่พอเราสนิทกันเราไว้ใจซึ่งกันและกันเรา respect กันอ่ะมันก็เลยเกิดเป็นซีนหลายๆซีนที่แบบค่อนข้างออกออกมาโอเคในมุมของผู้กำกับอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่ได้เห็นไปในใน trailer ครับก็เป็น feel นั้นเลย
มอสนะคะกับฉาก เอ็น ซี เพราะเราเป็นแบบน้องใหม่ แล้วเราน้องใหม่ด้วย
จริงๆพอผมผมเป็นคนที่กลัวอะไรแบบนี้มากเพราะว่าผมผมเป็นคนขี้อายมากๆนะฮะผมเป็นคนขี้อาย
ไม่ไม่จริง
ขี้อายแบบมากๆผมไม่กล้าจะพูดจริงๆตอนยืนอยู่เนี้ยผมอายมากๆแต่ว่าผมแค่มีความกล้าเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะฮะก็ เอ็น ซี เนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นซีนที่ยากที่สุดแล้วในเรื่องทำไม่ได้แน่ๆร้องไห้ง่ายกว่า กลับกลายเป็นว่า เอ็น ซี เป็นฉากที่ง่ายที่สุดมากกว่าขำอีกเพราะว่าขำยังไงให้ให้ธรรมชาติอ่าเรารู้สึกว่า จริงๆ เอ็น ซี มันใช้อารมณ์มากกว่าปล่อยให้ตัวแสดงปล่อยให้ตัวละครเนี่ย ไปตามอารมณ์ของของตัวละครไปเลยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น เอ็น ซี เนี่ยง่ายมากๆแล้วก็ แล้วก็มองให้มันเป็นศิลปะดีกว่าทุกคนไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
เอ่อในเรื่องจริงก็อาจจะมีแวบๆแวมๆเยอะหน่อยก็มองให้มันเป็นศิลปะนะฮะ
ใช่ก็อย่างที่บอกไปว่าซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างมีความเป็นมนุษย์สูงเพราะฉะนั้นมนุษย์ทำอะไรเราก็ทำตามมนุษย์เพราะฉะนั้นมันมันก็อ่อถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของศิลปะเพราะฉะนั้นแสงภาพเสียงการเคลื่อนกล้องทุกอย่างหรือว่า
ใช่
symbolic ต่างๆที่อยู่ในซีนต่างๆก็ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าเอ่อสะก็สามารถตีตีโจทย์ได้เลยสำหรับใครที่เป็นนักแบบตีโจทย์ซีรีส์ตีโจทย์แบบมีความหมายแฝงอยู่ตรงไหนจะบอกเลยว่าเยอะมากๆถ้าใครแบบตีความได้ก็จะสนุกมากขึ้นด้วยก็ฝากด้วยครับ
แต่สิ่ง
ต้องสังเกตดีๆนะฮะ
อ่าแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เพลงเออ
เพลง
เพลง
ด้วย
ครับผม
เห็นว่าตอนแรกถอดใจไปแล้ว
ใช่คือ ผมพูดชื่อเวทีได้ไหมที่ผมเคยไปร้อง
ได้สิ
อ่าได้ได้ลูกได้
อุ้ยโทษครับ โทษนะครับ ก
เดี๋ยวตั้งให็ม่แป๊บนึงนะฮะ
ดีมากดีมาก
อ่าดีมาก อ่าโอเคต่อ
<laughs> โอเคก็คือตอนนั้นน่ะผมได้ไปร้องเพลงที่เวทีเวทีหนึ่งซึ่งมันใหญ่มากๆเป็นแบบเหมือน festival music แล้วผมก็ไปร้องแล้วผมรู้สึกว่าผมอ่ะเอาเวทีไม่อยู่ก็ร้องไห้กลางเวทีแล้วรู้สึกแบบทำไม่ได้ก็เลยแบบอุ้ยถอดใจแล้วอะไรเงี้ยครับ พอได้มาเจอพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สก็แบบให้กำลังใจเราแบบเพิ่มไฟในตัวเราแล้วก็พี่โอก็เชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็ให้เราร้องเพลง Dancing the Devil นะครับมาประกอบเรื่องนี้ โดยโดยคนอัดคือพี่เอก Season Five พี่เอกยังบอกเลยว่ายากมากๆเพลงนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าก็ทำการบ้านเต็มที่แล้วก็แล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ฟังไปนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบอันนี้ก็คือสุดความสามารถของผมจริงๆ
มันเหมือนเป็นการก้าวผ่านความแบบโควิดครั้งหนึ่งเลยของเรา
ใช่ครับตอนนี้ผมมองว่า ตอนนี้ผม รักที่จะร้องเพลงอยากกลับมาที่จะร้องเพลงแล้วผมก้าวผ่านที่จะปล่อยเพลงออกมาอีกหนึ่งเพลงแล้วทีนี้ step ต่อไปก็คือผมจะขึ้นเวที ที่เจอแบบคนเยอะๆยังไงให้ให้ผ่านตรงนั้นไปอันนี้ก็ฝากให้กำลังใจ ล่วงหน้าถ้ามีโอกาสก็ อยากให้กำลังใจตรงนั้นเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่ ต้องก้าวผ่านความแบบความความกลัวของเราอะไรเงี้ย
มอสนะคะพอฟังแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับ
จริงๆจริงๆเขาเป็นคนร้องเพลงเพราะมากๆอยู่แล้วเขาเป็นคนแบบถ่อมตัวเองมากๆเขาร้องเพลงทุกวันนะฮะแล้วเขาก็ร้องเพลงเพราะทุกเพลงด้วยเขาเป็นคนเสียงสูงอะไรเงี้ยพอร้องเพลงมันคือมันคือเขาคือนักร้องฮะเขาคือศิลปินจริงๆเขามีเพลงหลายเพลงมากที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา
พี่แบงค์เออ
ซึ่งมันเพราะทุกเพลงเลยแล้วเขาก็ไม่มั่นใจ ผมก็บอกเขาตลอดว่าปล่อยยอมปล่อยเถอะอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อาจจะมีเพลงใหม่ออกมาหลายๆเพลงทุกคนได้ฟังนะฮะ
โอ้ยโอ้ย แขนยกไม่ขึ้นเหรอ ฉีดยาหนักมาก
จริงๆจริงๆแล้วก็จะมีเพลงประกอบซีรีส์นี่แหละฮะก็ออกมาให้ชมกันเป็นเพลงของพี่แบงค์อีกเพลงเลยก็เพราะมากๆฟังติดหูแน่นอน
โอ้ยนี่ spoil เลยนะ
ก็ต้องไปดู
ก็ต้องรอดูฮะ
ก็ รอดูครับผม
สุดท้ายค่ะสำหรับเรื่องนี้ทำไมผู้ชมถึงห้ามพลาด
พลาดไม่ได้เลยกับมังกรกินใหญ่ทำไม
<laughs> เป็นไรครับ
มันแซ่บฮะ
ก็ คือซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นแนวใหม่ๆของ Star Hunter นะครับเพราะว่าอย่างที่พี่โอบอกไปบนเวทีว่า Star Hunter เนี่ยทำแนวแบบมหาลัยแบบมัธยมมาละเรื่องนี้อยากจะ ยกขึ้นมาให้แบบมีความแบบ ห่างจากมหาลัยกับมัธยมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ Star Hunter แบบตั้งใจมากๆแล้วก็พวกเราทุกคนก็ตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า ถ้าอยากดูอะไรที่มันแบบครบรส แบบกินแล้วแบบครบรสก็ให้เข้าไปดูได้ที่ช่องวันสามสิบเอ็ดแต่ถ้าใครชอบรสจัดแบบหู พริกสิบเม็ด ส้มตำแบบแซ่บๆนัวๆก็สามารถเข้าไปดูได้ในเวอร์ชัน uncut ที่ iQIYI ครับหรือว่า ไอ คิว ดอท คอม ครับ
แต่ขอบอกแต่ขอบอกก่อนนะครับว่า ถ้าใครดูที่ iQIYI หรือ YouTube เนี่ย ต้องลุกแล้วก็วิ่งสิบรอบฮะเพราะว่ามันมันเด็ดเกินนอนไม่ได้ คือหนังมันจบประมาณเที่ยงคืนฮะแต่ว่าคุณนอนไม่ได้แน่นอนอ่า
นอนหกโมง
วันไหนเมื่อไหร่
เริ่มตอนแรกนะครับวันที่
แปดตุลานี่ฮะที่
ใช่ครับ
ที่ไหนฮะ
ฮะ
อ้าวบอกไปแล้วนี่ฮะ
บอกไปแล้ว
ก็เริ่มวันที่แปดตุลานี้ครับผมเป็นตอนแรกฮะ
ซึ่งผมผมแอบบอกความลับได้ไหมคือเหตุผลที่เริ่มวันที่แปดอ่ะคือไม่ได้ไม่ได้มีใครเชื่อเรื่องเรื่องดวงเลยนะคือเลขแปดมันเป็น infinity มันเป็นเลขโชคลาภเพราะฉะนั้นวันที่แปดก็ถือว่าเป็นวันดีที่เราแบบทาง Star Hunter ทางช่องวันแล้วก็ทาง partner ทุกๆคนนะครับเห็นว่าวันที่แปดเป็นวันที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าทุกคนที่ได้รับชมในวันที่แปดก็จะชอบกันนะครับแล้วก็ทุกๆเสาร์ ทุกคนจะไม่เหงาแล้วแล้วก็ห้ามออกไปเที่ยวนะครับต้องดูมังกรกินใหญ่นะครับ
ดูก่อนแล้วค่อยไปนะฮะค่อยไปวิ่ง
เพราะว่าดูแล้วนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับแล้วค่อยไปเที่ยว ได้อันนี้ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ